โรงแรมนี้อยู่ติดถนนใหญ่ กลางคืนคงมีรถบรรทุกวิ่งผ่านค่อนข้างเสียงดัง ห้องฝั่งตะวันออกเปิดไฟเต็มเลย เราอาจจะไม่ได้ห้องติดกัน
ฉันไม่อยากแยกกันอยู่นี่
ฮะ
ทำไมเราไม่อยู่ด้วยกันล่ะ
เดี๋ยวนะ
คุณเคยบอกว่าอยากลืมตาขึ้นมาเห็นฉันทุกวันไม่ใช่เหรอ
นักเขียนหวังคือว่าแบบว่า เธอล้อเล่นนะเธอล้อเล่น
ไม่ใช่ ฉันบอกแล้วไง คุณจะนอนกรนนอนละเมอฉันก็ไม่ว่าหรอก
นี่ล้อเล่นอะไรอยู่นะ สนุกไหม สนุกหรือไง
ฉันคิดว่า ถ้าฉันไม่เป็นนักเขียน ก็น่าจะเป็นนักแสดงที่ดีได้นะ
เรื่องตลกที่เล่นไปเมื่อกี้ คนอื่นอาจคิดว่าจริงนะ
แล้วยังไงล่ะ
มันจะทำให้คนรู้สึกไม่ดีเข้าใจไหม
有一些美好画面会超越时间。
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง